คณะสงฆ์
โอมกลุกลุกูสิปุกตังนะกูสิปุกตังโมกูสิปุกตังอิติปิโสนะโมพุทธายะอาปามจุกะทีฆสังอังคุสังวิตาปุกะยะภะอสังวิสโลปุสะภุภา สมาน ตา จักวะเล สุ อัตตรกันจันโต เทวตา สัทธัมมัง มุนิราจัสสะ สุนันโตสักขโมกทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิการตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเปรเตจกา เม ทรุวนาทางอเน เกงะวัตถุมอิเก เต ภุมมาจายันตุเท วา ชลาทลาวิสเม ยะขะคันทัพพนาคา เทกตันตาสันติเก ยัง มณีวรวาจนัง สาธโวเมสุนันโต ธัมมาสวนกาโล อายัมปทัน ตา ธัมมาสวนกาโล อายัมปทัน ตา ธัมมาสวนกา โล อายัมปทัน ตา พอ จบ สักเค ธรรมคุต ตามบทบาททั้งคำอัด คำแปลและคาถา ของอัญเชิญเทพพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จ ลงมา จากสวรรค์ ชั้นวิมาน บน ทั้ง16องค์ช่อง บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จ ลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในการมงคล ตามยุบลแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพ นามภพ จบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวงา ตั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ หายพระสุธา ในเกงางอารามราชจรุดหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุปลี ผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ติดบุรพา มาอีสาน ตลอดตั้งหลวงปู่สด บุญญาฤทธิ์ ผู้มีญาณ จงดลบันดาลมาช่วย ด้วยเถิดนา คลานั้น เทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินข้าพเจ้าอัญเชิญ ที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พลางคอยเสด็จลง แล้ วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตภี แล้วเสด็จค่อยประทับค่อยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อไอเริกไอชัย ในพิธี เนื่องในเพลานี้พวกข้าพเจ้า จะทำการเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความโชคดีมีสุข เพื่อความเจริญ ของเจ้าภาพ คุณโยมพี่ สศิตร พี่จิ๋ม ชุ่มสวัสดิ์ ข้าพเจ้าขอประกาศให้เทพยดาทั้งหลายได้รับรู้ บุญใหญ่กฐินที่เจ้าภาพได้ทำในวันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ